สวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับ ยามมื้อเช้า แดดแจ่มแต่เช้าขนาดมื้อนี้ แดดร้อนครับมื้อนี้ก็ได้เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งนี่แหละบ่มีขี้ฟ้าเลยเนาะ ออกมานาคือเก่าล่ะครับ เอาตัดใบกล้วยเนาะ มาให้หอยให้ปลากินเนาะ นี่หมองมองเลี้ยงหอยนะครับ หอยกำลังแพร่เต็มหนองเลยตอนนี้ เริ่มหลายแห้งเนาะ เพราะว่าหอยเชอรี่เพิ่นกินเบิดทุกแนวนะครับ เอาหยังมาให้ก็กินเบิดนี่กำลังเริ่มขึ้นแล้วเอามาให้เมื่อกี้นี่ ฝนก็บ่มาโดนแล้วครับ หลายมื้อแล้ว ผักก็เริ่มเป็นหมากแล้วเนาะ นี่หมาก หมากไอ้บวบเหลี่ยมเนาะกำลังเป็นหมากแล้วครับนี่ นี่ เริ่มออกหมากแล้วตอนนี้ นี่ต่อไปก็สิไปปลูก บักหุ่งเนาะ นี่หุ่ง หุ่งคังนะครับบักหุ่งคัง สิปลูกใส่คันแท่หม่องนี่เนาะ ไปเหน็บไว้นะครับน้ำก็บ่ไหลพี่น้องเอ้ยห้ามน้ำประปาบ่ไหลแล้ว สองมื้อนี้เลย ตอนเช้าว่านี่ไหลอยู่แต่ว่าตอนสายๆมาบ่ไหลเนาะ ปลานิล ปลานิลไอ้ซีพีนี่ใหญ่ไวเด้อครับพี่น้อง นี่ โต สามสามนิ้วแล้วปล่อย ปล่อยยังบ่ถึงเดือนนะเพราะว่ามันมี มันหากินพืชเนาะกินพืชกินนี่ผมกับเกลือห้ำ แต่ว่าหัวอาหารบ่ได้เกลือนะครับ หัวอาหารบ่ได้ให้ บ่มีทุนไปซื้อปานนั้นเนาะบ่มีงบ ก็ให้แบบ บ้านๆเฮานี่ล่ะกิน พืชผักนี่เนาะ พาไปปลูก มะฮุงเนาะ มะฮุง นี่ครับเม็ดมะฮุง จะเน็บ ใส่น้ำ คันแท่หน้าเลยเนาะ ให้มันขึ้นมองใดเขาก็เน็บใส่มองนั่นเลยเนาะ นี่ ทางนี้ก็ ใส่แถวนี้ บ่ปลูกที่หรอกครับปลูกห่างๆหน่อยจะน้อยเนาะ สลับฟันป่าไปเนี่ย เสาว่านนี่ก็ออกมาหดครับนี่บ่หดบ่ได้มัน ต้นไม้มันแห้งเนาะ ย่านเขา ย่านเขาตายเนาะ ต้องมาหด เอาเกิด งามขนาดครับบัดนี้ เขาว่านนี่ให้มันทีไปซะก่อนนะครับบัดแล้วเขาก็ บัดมันใหญ่ขึ้นมาเนาะ ใหญ่ขึ้นมาเขาก็ มาตัดบัดนี้ ตัด มันสิ ใบมันสิ ลงไป กบไป ลำต้นมันเนาะมันจะจัดระเบียบใหม่บัดนี้ครับมันจะออกมาพอดีเลยนะครับ สำหรับ คลิป นี่ก็ ขอจบคลิปไปเพียง แค่นี้นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ผมก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ พี่น้องเบิ่งกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ